โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ รู้หรือไม่คะ ว่าตอนนี้พวกเรา กำลังอยู่ในวงจรของแชร์ลูกโซ่ โดยไม่รู้ตัวนะคะ ในบทความที่ได้อ่านมาเป็นบทความที่น่าสนใจมากๆ ในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ แชร์ลูกโซ่มันคืออะไรคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแชร์ลูกโซ่ อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ทุกยุคทุกสมัยไม่เคยที่จะห่างหายไปไหนเลยนะคะ เราได้ยินข่าวเรื่องแชร์ลูกโซ่มาหลายครั้งแล้วนะคะ เร็วๆนี้ก็มีข่าวเรื่องแชร์ลูกโซ่ผ่านหูเข้ามาเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าแชร์ลูกโซ่มันคืออะไร แชร์ลูกโซ่เป็นการเน้นลงทุน จากสมาชิกและก็จูงใจด้วยผลตอบแทนที่สูงมาก ซึ่งหลักการก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะ เป็นการนำเงินของผู้ลงทุนมาจ่ายให้กับผู้ลงทุนเอง ในรูปของการทยอยจ่าย ตัวอย่างนะคะ เช่นเราจ่ายเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า เดือน ซึ่งเงินที่ได้มา เจ้ามือก็นำไปลงทุนต่อไปเรื่อยๆนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือ ยิ่งมีคนเข้ามาลงทุนมาก เงินทุนก็จะยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีเหล่านักลงทุนเข้ามาลงทุนเรื่อยๆ เงินทุนก็จะยิ่งมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายปัญหาก็คือ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เราจะไม่สามารถหาคนมาลงทุนเพิ่มได้นะคะ แล้วจะนำเงินที่ไหนมาเพื่อจ่ายให้กับคนที่ลงทุนอยู่แล้ว เมื่อนั้นนะคะ แชร์วงนี้ก็ต้องล้มไป นักลงทุนที่ลงทุนไว้ก็เหมือนกับถือระเบิดเวลาเอาไว้ดีๆนี่เองค่ะ ถ้าถอนตัวไม่ทัน ก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลยนะคะ ถ้าถอนตัวทันก็รอดไปค่ะ งั้นเราลองมาดูนะคะ แชร์ลูกโซ่ที่พวกเราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ มีอะไรกันบ้าง เป็นเพราะพวกเราอยู่ในระบบของมันนะคะ จึงบอกได้ว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แชร์ลูกโซ่วงนี้ก็คือประเทศอเมริกาค่ะ เหตุผลที่เรียกว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็เพราะเรื่องหนี้ค่ะ เรื่องหนี้ ลักษณะสำคัญของแชร์ลูกโซ่ ก็คือการก่อหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีท่าทีว่าจะใช้หนี้คืนได้นะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราเอาเงินจากคนหนึ่งมา แล้วก็ไปจ่ายปันผลให้อีกคนหนึ่ง จากนั้นเราก็ชวนคนมาลงทุนเพิ่มอีก สุทธิแล้วหนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีคนมาลงทุนเรื่อยๆ หนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ระบบลูกโซ่ก็จะยังไม่แตกณช่วงนี้นะคะ จากภาพหนี้ที่มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในปีหลังๆ คำถามที่เราต้องดูต่อก็คือหนี้ที่มันโตขึ้น โตขึ้นมากๆ มันมี productive ขึ้นตามทันหรือเปล่า อันนี้ละค่ะ เราก็จะเอาหนี้มาเทียบกับ จี ดี พี ได้เลยนะคะ จากภาพเราก็จะเห็นได้ว่าหนี้ต่อจาก จี ดี พี ช่วงหลังนี้มันโตขึ้น เรียกได้ว่า all time high คำคำนี้มักใช้กับราคาหุ้นที่มันขึ้นสูงๆนะคะ all time high นั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาสร้างหนี้เพิ่มขึ้น โดยไม่ได้มีวี่แววว่าจะสามารถใช้หนี้คืนเลย แถมหนี้ที่สร้างขึ้นมานั้นกลับไม่ได้เอาไปทำให้เศรษฐกิจได้เติบโต เมื่อเทียบกับหนี้ที่มันโตขึ้น โตขึ้น ถ้าหากใครฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ลองจินตนาการง่ายๆก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราขายของขาดทุนทุกปีเลย พอเงินหมุนเราใกล้จะหมด เราก็ไปกู้มารันธุรกิจของเราต่อ แต่เราก็รันไปแบบขาดทุนขาดทุนนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ หนี้ของเราก็จะโตขึ้น โตขึ้น โดยไม่มีวี่แววว่าเราจะสามารถใช้หนี้ได้เลยนะคะ แต่ธุรกิจของเราก็ยังไม่ล้มนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ยังมีคนให้เรากู้อยู่เรื่อยๆ เทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกวันนี้สหรัฐอเมริกาก็มีเงินมาใช้เรื่อยๆเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการทำ คิว อี หรือการพิมพ์เงินมาใช้นั่นแหละค่ะ และที่สำคัญการพิมพ์มาใช้แบบไม่จำกัดด้วยนะคะ คำถามก็คือ แล้วหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไงล่ะ โลกจะไปในทิศทางไหน ในบทความที่อ่านนี้เขาก็บอกว่าระบบการเงินที่เราใช้อยู่ตอนนี้ทำให้เกิดแชร์ลูกโซ่เช่นนี้ขึ้น ทำให้คนที่เครดิตดี กู้ได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ประเทศอเมริกายังเป็นประเทศมหาอำนาจของโลก นั่นหมายความว่าอเมริกาสามารถก่อหนี้ได้ไม่รู้จบ โดยไม่ต้องใช้หนี้เลยอย่างที่เป็นมา ซึ่งตอนนี้ก็มีกลุ่มคนที่พยายามจะเปลี่ยนระบบการเงินโลกอยู่ เป็นระบบที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซี ซึ่งเราเคยพูดใน อี พี ก่อนหน้านี้ไปแล้ว ลองกลับไปย้อนฟังได้นะคะ ปัจจุบันคนให้ดอลลาร์เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเป็นหลักค่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม หากเราเปลี่ยนจากดอลลาร์ไปเป็นคริปโตแทนแล้วก็ แน่นอนนะคะว่าเงินดอลลาร์จะมีความหมายน้อยลง ถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ คิว อี ที่ยังทำอยู่อาจไม่เป็นที่ยอมรับเท่ากับวันนี้นะคะ เงินที่พิมพ์ออกมา ถ้าคนไม่ได้ต้องการ มันก็จะเข้าสู่ซัพพลายล้นระบบ เงินดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าค่ะ อาจนำไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่ได้ หรืออาจจะมีมหาอำนาจคนใหม่ขึ้นมาแทนที่ประเทศอเมริกาก็อาจเป็นไปได้นะคะ และถ้าวันนั้นเกิดขึ้นจริงๆ แชร์ลูกโซ่ที่ใหญ่ที่สุดในวงนี้ของโลก คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ คำถามก็คือ แล้วจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดการลงทุนทองคำ ถ้าเกิดดอลลาร์อ่อนค่าขึ้นมาจริงๆ แน่นอนนะคะว่าเมื่อถึงเวลานั้น ราคาทองคำจะต้องพุ่งทะยานขึ้นสูงมาก มันจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจากเงินดอลลาร์ไปสู่สกุลเงินอื่น และจะเป็นช่วงจังหวะที่นักลงทุนทองคำเข้ามาถึงนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะ เป็นเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจในการเปรียบเทียบเรื่องของหนี้กับการวงแชร์ลูกโซ่ค่ะ เราลองคิดดูนะคะว่าหนี้ของประเทศมันก็ใหญ่หลวงอยู่ หนี้ของบุคคลธรรมดามันก็ใหญ่หลวงเช่นกันนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุด การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ หวังว่าเราทุกคนจะวางแผนการเงินเพื่ออนาคตที่ดีกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ